สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ คลิปนี้มีมาฝากกันหนึ่งองค์นะครับ เป็นพิมพ์ใหญ่พระประธานนะครับ โครงสร้างพิมพ์เนี่ย องค์พระเนี่ยดูเป็นวัดระฆังนะครับ แต่ว่าเขาตัดไม่ชิดนะครับ แล้วก็เส้นบังคับพิมพ์ไม่ชัดนะครับ แต่เนื้อดีมากนะครับ พระมีร่องรอยปิดทองเก่านะครับ ทองเหมือนแห้งๆ เหมือนทองพวกปิดพระรัตนะสมัยเก่านะครับ เนื้อขาวงาช้างนะครับ แต่หนึกนุ่มนะ แกร่งแต่หนึกนุ่มนะครับ มีเส้นผ้าทิพย์ตรงนี้นะครับเห็นไหม พระโครงสร้างพิมพ์ดีมากนะครับ ถ้าเราไม่ดูกรอบกระจกเนาะนะครับ ดูโครงสร้างพิมพ์นะครับ เฉพาะองค์พระเนี่ย นะครับ สวยนะฮะ ขาวงาช้างนะครับหนึกนุ่มนะฮะแต่ว่ามีความแกร่งนะครับ เนี่ยในซอกมีคราบทองนะเก่าๆนะครับ แห้งๆนะฮะ ทองสมัยเก่าที่เขาปิดทองคำเปลวสมัยเก่าที่ปิดพระพวกรัตนะอะไรอย่างนี้เนาะนะครับ เห็นไหม แห้งๆนะครับ เนื้อสวยมากนะครับ ขาวงาช้างเลยเนาะ นี่ครับ ลองชมดูครับเผื่อมีคนชอบนะ เปิดเบาๆนะเปิด 3,500 พอนะนะครับชอบก็ทักมาต่อรองเอานะครับ เนื้อสวยนะ ขาวแกร่งแต่ว่าหนึกนุ่มนะครับ ชมด้านหลังครับผม นี่ครับ ตรงนี้รู้สึกผมไม่เคยลงนะ ได้มานานแล้วนะครับ เนี่ยเนื้อสวยเนื้อจัดนะครับ เผื่อใครชอบนะ 3,500 ทักมาคุยกันนะครับขอรู้เพิ่มเติมทางไลน์นะครับ ผมชอบโครงสร้างขององค์พระนะไหลสุดๆนะครับไหลข้างนี้จะสุดกว่านะครับสไตล์วัดระฆังเนาะแล้วก็จะกิ่วๆนะครับ เนี่ย ฐานผ้าทิพย์ก็จะเห็นแบบเป็นเนื้อปื้นๆนะเหมือนพระองค์ดารานะครับ มีนะแบบนี้นะครับที่เป็นเส้นชัดก็มีนะแต่ว่าเป็นปื้นก็มีนะครับเป็นเนี้ย เป็นปื้นๆแล้วก็หัวเข่ายกนะครับ เข่ายกนะครับตรงนี้จะลาดเอียงลงมานะครับ โครงสร้างพิมพ์ดีมากนะครับเพียงแต่ว่าเส้นบังคับพิมพ์ไม่ตกขอบ ไม่ชัดแค่นั้นเองนะครับตัดไม่ชิดเนาะนะครับ หัวฐานสิงคมนะครับเห็นไหมตั้งคมนะครับ คมเป็นขวานเลยนะฮะ โครงสร้างพิมพ์ดีนะครับ พระไม่มีซ่อมนะครับเนื้อแกร่งแต่หนึกนุ่มเนาะ ขาวงาช้างเลยครับ มีการ ปิดทองเก่านะ ทองโบราณนะครับ พลาสติกดีตรงนี้นะครับ 3,500 ราคาเปิดนะครับผมทักมาคุยกันขอรู้เพิ่มเติมทางไลน์เนาะ โอเคนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ